สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขสุคน พี่นางเลิกงานแล้วค่ะกำลังยืนรอพ่อใหญ่ให้พ่อใหญ่ขับรถมาหับจะมื้อนี้สิไปบินแท้มาจ้ะสิไปซื้อโฮมพี่น้อง โฮมใหญ่ๆเอาไว้กลางหลังบ้านแดดมันร้อนคักจ้ะ สิพาพี่น้องไปซื้อโฮมจ้าแล้วก็ไปซื้อของ ตุนไว้สักหน่อยนึงเพราะเดี๋ยวพ่อใหญ่จะไปผ่าตัดตามาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้ว เอาประตูบ่เปิดละ บรรยากาศในเมืองมันนี่โอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเดี๋ยวจะไปบินเทมาก่อนค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเบิดมือบ่มีแดดเลยมื้อนี้แต่ว่าฝนก็บ่ตกตกบ่แฮงดอก บ่มีซ้ำพี่น้องบ่มีโฮม <laughs> มีแต่ตัวโชว์ ตัวจริงตัวขายบ่มี ยังบ่ทันมาว่าซั่น เสียมาโชว์เฮ็ดหยัง อยู่ในบินเทมาอยู่เมืองโวยค่ะ ใหญ่อยู่เด้แต่ว่าบ่มีโฮม บ่มีโฮมบ่มีโฮมตลาดนัดบ่มีโฮมนางชายหาดโฮมใหญ่ๆบ่มี โอ้ย อุตส่าห์ให้พ่อใหญ่ขับรถมา ข้าวของเครื่องใช้เยอะมากเลยจ้ะอยู่บินเทมา มีแต่พวกอุปกรณ์อีหยังก็บ่รู้พ่อใหญ่ก็เบิ่งอุปกรณ์เรือแล้วอีกแล้ว ซื้อไปจะถมบ้านอยู่แล้วค่ะ <laughs> ซื้อจังเลย เสร็จจากนี้เราก็จะไป ซื้อของต่อ ซูเปอร์ มาบ่มีค่ะก็เลยจะพามาเบิ่งอีกทีหนึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้อง คลาสฮุลซูนบ่ซื้อ สิมาเบิ่งโฮม โอ้ย หาซื้อโฮมก็ซื้อยากแท้บัดทีนี้ ไอ้ร้านขายดอกไม้ อิหยังว่า10โคน10โคนคือถูกแท้ลดราคาแล้วบ่ พี่น้องมึงค่ะว่าดอกแบบนี้มันเก่าแล้ว10โคนบ่ล่ะ นี่69โคนดอกหยังตัวนี้ โอ้ยหอมดอกไม้พี่น้อง เข้าไปเบิ่งข้างในกันซูเปอร์มาร์เก็ตนี้มีแคบหมูอยู่เด้ นี่ค่ะ ได้มาแล้วค่ะพี่น้อง พี่น้อง 559 โครน มันจะเป็นทรงนี่พี่น้องค่ะ นี่ อันใหญ่อยู่เด้อ 559 โครนจ้ะ ใส่รถมาได้อยู่ พับกางอันบักยังใหญ่เลยแหละ พ่อใหญ่เพิ่นจะลองกางอยู่ในบ้าน จะกางจังได๋เนาะนี่เนาะ ในบ้านนี่เนาะ <laughs> พี่นางสิเอาไปไว้กางตรงนั้นค่ะ ตรงโต๊ะ แล้วก็จะนั่งเฮ็ดกับข้าวอยู่ตรงนั้นพี่น้อง ชมนกชมไม้ชมน้ำทะเล ยังบ่ทันได้ลงไปเบิ่งสตรอเบอรี่ 2-3 มื้อแล้วพี่น้อง บ่แม่นแดงเบิดแล้วบ่ บรรยากาศ เบิดแล้วบ่
Boblebad.
เดี๋ยวมาเบิ่งกัน เดี๋ยวให้พ่อใหญ่กางให้เบิ่ง คิดว่ามันน่าจะบ่สูง กางได้อยู่ โอ้ โอ้ พูดถึงมันก็ใหญ่อยู่เด้ อันบักยังใหญ่เลยเด้ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตอนติดตั้งนั้นบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าซอยพ่อใหญ่จับอยู่ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นฮ่มแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เลิศซะมันแตนเลย <laughs> ทีนี้อีนางมีฮ่มหลังบ้านแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย อีนางสิมาเฮ็ดคลิปละให้หลังบ้านนี่แหละค่ะ แต่ว่าคันว่าลมแฮงนี่ก็คงสิกางบ่ได้ดอกพี่น้อง พ่อใหญ่จะต้องเอาผูกติดกับไม้ ไม้นั่นหนักอยู่ แต่เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวอีนางสิเอาแผ่นปูนมาวางทับไว้อีกเนาะค่ะเนาะ กันลม เพราะว่าลมแฮงคัก มันก็จะห้อยตรงเตงตรงเตงแบบนี้แหละพี่น้องค่ะ นี่บรรยากาศหลังบ้านเนาะค่ะ อีนางได้ฮ่มแล้วพี่น้อง มันก็ขยับเยอะ ขยับได้อยู่พี่น้องค่ะ กางตรงนี้แน่ ไปกางตรงพุ้นแน่นะคะ อันนี้อยู่ที่ 500 เนาะค่ะเนาะ 599 โครนพี่น้อง นี่ เห็นบ่ โอ้ย ลมพัดมันก็สิห้อยตรงเตงแบบนี้พี่น้อง <laughs> คักขนาด ก็เป็นตาเสียวอยู่เด้ คันว่าลมแฮง เพราะว่าลมหลังบ้านอีนางนี่มันแฮงอยู่เด้พี่น้อง โอ้ย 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 บ่รอด <laughs> บ่รอดพี่น้อง ลมพัด ลมพัดบ่รอดค่ะ เดี๋ยวอีนางเอาแผ่นปูนมาวางทับก่อน เอามาวางทับแล้ว <laughs> ลมพัดบ่รอด เพราะว่าลมพัดค่ะ ว่าลมมา ลมมาทางพุ้นนี่มันหงายหลังพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดบ่ถืกเด้นี่ เพิ่นจะต้องเอาไม้ต่อออกมายาวๆตรงนี้อีก เพราะว่ากัน พี่น้อง เราจะต้องมีไม้ต่อออกมาตรงนี้ยาวๆอีก เออ มันหงายหลังได้ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวค่อยดัดแปลงเอา นี่ฮ่มของอีนาง ได้ฮ่มหลังบ้านแล้วพี่น้อง เดี๋ยวอีนางไปหาเฮ็ดแนวกินกันเด้อพี่น้องเอ้ย เลือดสะแมนแตนเลย <laughs> บรรยากาศมื้อนี้ดีคักพี่น้องคะ หลังจากครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตก บรรยากาศหนาวมาอาทิตย์สองอาทิตย์พี่น้อง นี่เป็นจังได เป็นจังไดพี่น้องคะ เลือดสะแมนแตนเลย เบิ่งไป อีนางพาพี่น้องชมบรรยากาศหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ จักหน้อยหนึ่ง โอ้ย หิวข้าวบัดทีเนี่ย ไปหาหยังเฮ็ดกินกันพี่น้องคะ